ร้าน Jade Hunter รีวิวส่งหยกสวยๆให้กับลูกค้าพร้อมใบ cer อีกวงหนึ่งค่ะ วันนี้คือวงนิ้วชี้ที่สวมใส่อยู่นะคะ คือต้องบอกว่าชุดเนี่ยแต่เดิมเขามี สี่ เม็ดนะคะ เม็ดแรกที่ขายไปคือเม็ดนี้ค่ะ ซึ่งตาม standard ของใบ cer จากห้อง Lab เอ ไอ จี เอส นะคะ เฉดสีนี้เขาจะเรียกว่า Grand Royal Green นะคะ เนื่องจาก สี่ เม็ดนี้นะคะ มาจากก้อนดิบเดียวกันหมดนะคะ อีก สาม เม็ดที่เหลือนะคะ ก็จะคล้ายๆกันรวมถึงเม็ดนี้ด้วยค่ะ เม็ดที่ สอง ที่ขายไปนี้ก็สวยไม่แพ้เม็ดแรกนะคะ แกะออกมาจากตัวเรือนสีก็ยังสดอยู่นะคะ และเป็นหยกพม่าเนื้อใสเนื้อดีเนื้อเต็มไม่คว้านเนื้อนะคะ ลองดูนะคะ สังเกตความแตกต่าง สอง เม็ดด้านซ้ายเป็นหยกกัวเตมาลาด้านขวาเป็นหยกพม่าค่ะ พอแกะออกจากตัวเรือนเสร็จสำรวจแล้วไม่แตกไม่ร้าวหยกสมบูรณ์ดีก็ไป cer ที่ จี ไอ ที นะคะ อยู่ที่แยกช่องนนทรีนะคะ เราก็ไปส่งเม็ดหยกมา พอถึงวันนัดหมายแล้วก็ไปรับใบ cer มาพอใบ cer เป็นหยกแท้ธรรมชาติ Type A นะคะ เนื้อและสีตามธรรมชาติไม่ปรุงแต่งก็พร้อมที่จะส่งของให้ลูกค้าแล้วค่ะ นี่นะคะ พอมาถ่ายแสงแดดธรรมชาตินะคะหยกก็ดูสวยเป็นธรรมชาติดีมากค่ะหยกเม็ดนี้ขนาดกระทัดรัดกำลังดีนะคะ หนึ่งจุดสามสอง กะรัตค่ะ คือหยกประมาณ หนึ่งกะรัตกว่าไปถึง สามกะรัตกว่านะคะ เหมาะสำหรับทำตัวเรือนแหวนในแนว everyday wearing สวมใส่ติดนิ้วได้เป็นประจำทุกวันค่ะ ท่านใดนะคะ มองหาหยกพม่าเม็ดเล็ก ๆ แต่ว่าสวยๆนะคะ เพื่อที่จะไปทำตัวเรือนแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ทั้งวันก็ทักแชทมาปรึกษาได้ค่ะ